อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามาที่ภัตตาคารปิงหูฉลามสาขาสุรวงศ์เลยแยกนเรศก่อนถึงถนนมเหศักดิ์500 เมตร ร้านเขาจะอยู่ขวามือติดกับโตโยต้าสาขาสุรวงศ์ค่ะ เรามาคุยกับผู้ช่วยผู้จัดการคุณอเนกวาจาจริง หมูสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมู เล่าความเด่นเลิศของ เมนูที่ปิงหูฉลามของเราว่าลูกค้ามาปั๊บสั่งปุ๊บเลย ติดอกติดใจซื้อกลับบ้านกันอีก เมนูอะไรบ้างจ๊ะ
ครับผมก็แน่นอนครับร้านปิงหูฉลามอาหารที่ขึ้นชื่อก็คือหูฉลามน้ำแดงครับผม
ค่ะ
เป็นหูไซส์พิเศษเรานำเข้ามาจากอเมริกาตอนใต้นะครับหูฉลามเรามีหลายไซส์ให้เลือกครับก็จะพิเศษในเรื่องของน้ำซุปสูตรพิเศษทางร้านตุ๋นเคี่ยวอยู่8ชั่วโมงด้วยไก่ตัวผู้ครับจนตัวน้ำซุปอะครับให้มันหอมมันอร่อย
ค่ะ มันออกมาเป็นคอลลาเจนเลยอ่ะ
นะครับจนสี ใช่หูฉลามในหนึ่งหม้อมีส่วนประกอบจะมีก้ามปูไซส์ใหญ่ครับพิเศษนำมาจากจันทบุรีนะครับ2จะมีเห็ดหอมนะครับ3จะเป็นหอยเป๋าฮื้อจากเม็กซิโกไซส์ใหญ่
มีน้ำจิ้มอะไรมั่งจ๊ะ
เช่นตัวชิโชเป็นมัสตาร์ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มพริกเขียวสูตรทางร้าน
เมนูที่สองจ๊ะ
นำเสนอเป็นกุ้งแม่น้ำผัดพริกสิงคโปร์
ค่ะ
เราใช้เป็นกุ้งแม่น้ำ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่พิเศษสดๆเนื้อแน่นๆเสร็จแล้วเราก็เอาตัวน้ำซอสสิงคโปร์ไปผัดจนมีกลิ่นหอมรสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนำมาราดตัวกุ้งเสิร์ฟคู่กับมันโถทอด
มันโห ค่ะทอดได้ดีมากนี่คือกุ้งซอสสิงคโปร์อันนี้หลีเป็นนักเรียนสิงคโปร์หลีการันตีได้เลยว่ารสชาติใช่เลยจ้ะเมนูต่อจ้ะ
ใช่ กระเพาะปลาผัดกุ้งโดยกระเพาะปลาจะเป็นกระเพาะปลาไซส์ใหญ่ นะครับนำมาผัดกับตัวกุ้งลายเสือใส่เป็นน้ำซอสสูตรพิเศษทางร้านนะครับแล้วก็ไปผัดให้สีออกดำไม่เกรียมนะครับจะน่าทานมาก
ค่ะ คำว่าไหม้เกรียมเนี่ยไม่ใช่กระเพาะปลาไหม้นะไม่ใช่กระทะไหม้แต่กลิ่นมันจะขึ้นมาอยู่ในกระเพาะปลาอร่อยอร่อย
ใช่ ครับเมนูต่อไปนำเสนอเป็นปูอบวุ้นเส้นเป็นปูจากธรรมชาตินะครับคัดไซส์พิเศษจากจันทบุรีเราเน้นในเรื่องของคุณภาพของปูเป็นหลักเราจะใช้วุ้นเส้นนะครับนำไปอบ
จันทบุรี ค่ะ
โดยใช้สูตรน้ำซุปของทางร้านเช่นกัน
ลองมาทานภัตตาคารปิงหูฉลามสิเขาจะไม่เหมือนคนอื่นเลยโดยเฉพาะสาขาสุรวงศ์ ยังไม่จบข่าวอบเป่าฮื้อแล้วหน่อย
ครับตัวนี้แน่นอนครับตัวชูโรงก็คือเป่าฮื้อ
ค่ะ
นะครับเป็นเป่าฮื้อนำเข้าจากเม็กซิโกไซส์ใหญ่ตัวนี้ครับจะผัดกับน้ำซอสสูตรพิเศษทางร้านจะมีส่วนผสมเห็ดหอมตัวกรรเชียงปูราดในข้าว
ค่ะ ค่ะ
เสิร์ฟในถ้วยดิน
หมูจ๋าเปิดกี่โมงจ๊ะ
ทางร้านเราครับเปิดทุกวันครับตั้งแต่ 10:30 นนะครับจนถึง 4 ทุ่ม
วันนี้หลีต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆที่ภัตตาคารปิ้งหูฉลามสาขาสุรวงศ์ให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านภัตตาคารปิงหูฉลาม สาขาสุรวงศ์ตั้งอยู่ที่ถนนสุรวงศ์ร้านอยู่ขวามือ ติดกับโตโยต้าสาขาสุรวงศ์ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับภัตตาคารปิงหูฉลาม สาขาสุรวงศ์คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ